นะครับ วัน นี้ ทำได้ไหมครับ เพราะว่าโฉบหน้าผมก็ไม่โฉบอีกนะครับ เพราะว่าหน้าผมหล่ออยู่ตอนนี้ไม่ นะครับ มา โกโก้ นี่ครับรถนะครับ ไม่มีอะไรจะเอามา ไม่มีมดเลย
P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen, pineapple, apple pen. Pen, pineapple, apple pen. P A P.
นะครับ เราก็จะท้าต่อ นะครับ มิสเตอร์โทยะครับ ไม่ทำโดนนะครับ โดนโดนตีแบบนี้เนี่ย แล้วก็ คนที่สองใครอี คนที่สองใครดี อืม แบ็คชแนล เอ้ย ของคนนะครับ ผมยังไม่รู้จะให้ใครนะครับ ถ้าอยากทำก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะอ๋อ แล้วของคนอ่ะ คนดัง คือบอย ในบอย บอยต้องทำด้วยนะครับ ไม่ทำก็ไม่รู้ดิ ต้องทำนะ ก็มีอีกคนนึงครับ ชื่อในเอ่อ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับติดตามกันด้วยนะครับ I have a pen. I have an apple. อ๋อ apple pen นะครับไปละ